งานที่เก็บของมันตกไปถิ่มลง
ตุลา เบิ่งเพิ่นหาวเบิ่งเพิ่นหาวอาบน้ำแล้วเพิ่นหาว จอบสิออกประตู เขาบ่ได้ไปไสมื้อนี้เขาบ่ได้ไปไสเขาอาบน้ำให้แล้วอยู่นี่ล่ะ จ๊ะเอ๋ อุ้ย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 รอพี่มีนาไอ้เนาะพี่มีนาอาบน้ำอยู่ พุ่นพุ่นห้องหาพี่มีนา
สิไปหยัง
โอ้ย
บ่อยโอยแม่ได้นี่
อืมอืมรอพี่มีนารอพี่มีนา สิออกมาทางนี้ได้จังได <laughs> เบิ่งอยากออก
จะออกว่าเล่นน้ำน้ำเขา
เบิ่งอยากออก มุดออกมาเลยคิดว่ามาได้นั่น ตุลาออกมาเลยตุลา หาทางออก สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับตุลานะคะในช่องตุลา family ค่ะเอาพี่มีนาไปอาบน้ำนะคะตุลาก็อยากออกไปอาบกับเขาด้วยดูดูอยากออกข้างนอก เอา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  แลนวน ทางนี้ก็แลนวน อยากออกไปหาพี่
น้ำน้ำเขา
มุดออกมาเลยมุดออกมาเลย
อยากว่าเล่นน้ำน้ำพี
แลนซ้ายแลนขวา ใส่ฮะ อยากอาบน้ำน้ำพี่นา
อาบน้ำน้ำเขา
ออกมาบ่ได้ดอกตัวออกมาแล้ววุ่นวาย
ถอยถอย
มุดออกมาเลย มุดเลยออกทางแค่ออกทางไหนใดออกเลย <laughs> เมียเมียสิเปิดประตูให้
ถอย หมุนหมุน
ดูนะคะตุลาอยากออกมาข้างนอก มุดหาทางออก เอาเลยมุดเลยเคยออกทางใดใด เคยออกทางใดใดแต่น้อยๆนะเอาอะ
เมื่อกี้ร้อยปลากระบือออกปัดเลยเดี๋ยว
อืมอืม จะได้มาขี่ให้หมู่เบิ่งว่าเท่านี้เอาเอาเอา โอ้ยเอา เบ่งขี่เขาเบิ่งอีก
อย่าไปพูด ย่านเย่นปวด
เด็กหน่อยโชว์ โชว์ขี่
มาลงหลุดมึง
ดูนะคะตุลา เบิ่งเบิ่งหาวิธีออก หาวิธีออก ตอนเด็กๆเขาเคยทำอย่างนี้นะคะ มุดเขาตัวเล็กๆเขามุดออกตามช่องนี้ได้นะคะตัวใหญ่มาก็คิดว่าตัวเองจะออกได้เหมือนเดิม
ถอยเอาข้างล่างโอ้ย
เอาเลยมองได้เคยออกเอามุด
มาลงมาลง
เนี่ยค่ะตอนเด็กๆเขาเคยออกตรงนี้นะคะเขาคิดว่าเขาออกได้เหมือนเดิม
อยากออกมาอาบน้ำน้ำ
เอามุดเลยตรงไหนเคยออกได้นะ
ลงโอ้
เพิ่นก็บ่คิดว่าเพิ่นโตใหญ่เด้
เอาเอา เอาสวยเอา
เอาอะมองได้เคยออกได้มุดเลย
เอา เอา
เอา
เอาแล้ว
อยากออกมานะคะ
เอาเนี่ย อาลาดูบอกขึ้นไปทางนี้
ก็อาบน้ำเลย
เรามาตื่นก่อนถอยมา
ถอยมา
โอ้ มามามา
อืมอืมอืม อืม
เงินไม่ยังตัวหลายป่าต่างสาม
นี่ นี่เคยออกนี่เคยออก
ใช่ไหม
ตรงนี้เขาเคยออกได้นะคะเขามุดซ้ายมุดขวาแล้วเขาออกไปได้นะคะเขาก็ยังทำเหมือนเดิมเขาคิดว่าเขาตัวเล็กอยู่
มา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  มา มา
คิดว่าออกได้คือเก่าติ
มาแม่
โอ้ยสิมามุดอย่างแถวนี้
เอาเอา
เฮ้ยสิมุดคอกออกคือเก่านะ
ถอยเด้อถอยเด้ออู้
ถอยถอยเข้าไปบ่ได้ดอกถอย
มันเป็นยังไงวะ เออพี่พี่
ตักน้ำอาบให้ตุลาเนี่ย
ถอยฮะเอาใส่ยาเดี๋ยว เอาถอยมา เฮ้ยเดี๋ยวบอกคุณหนักนะเฮ้ย
อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำ
เอาละถอยเนี่ย มาดูมาถอย
ดูนะคะหา
ถอยมามา
เขากำลังหาช่องออกอยู่
เอายาไหมเอา
อยากออกข้างนอกอยากออกห้องใดดีเอาเอา
เด้อมาเด้อ
เอา
มามา
พอพี่หาพอหา
เอาเคยออก
เอาเลยมาพี่มาพี่ มาเด้อมามาเร็ว
ดูดูดูหาวิธีปีนออก
เจ็บเขียวแน่นไป มามาพี่เฮ้ย
เออเออ
เอาเอา
มามา มามาขอไปดิเฮ้ยมามาเร็ว
ไปขับไปหาน้องไปขับไปหาน้อง
มามามาถอยมาถอยถอยกินมา
โอ้ย ถอย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ถอยมากินมา
ถอย
อ่ะเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวมาเร็ว
กินยี่ดอกน้ำ
ดูดู
เจ็บเขียวแน่ด้วย หมดแล้วมีนะเร็วเร็ว เร็ว
เอาพี่มีนาไปอาบน้ำมานะคะจะเอาเข้าคอกที่นี่
เอาถอยมาเร็ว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 
ไอ้น้องก็รอนะคะ
กูมานี่ที่ที่กูมาแล้วนี่ มาลามาแล้วเนี่ยเร็วเร็วมาเร็ว เร็วเร็วนอนลงนอนลง
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็รอจังหวะสิออกอยู่ผู้หนึ่งก็บ่อยากเข้าคอก
นี่ได้จะเข้าตัว
ตัวหน่อยอยากออกอยู่
อ่าเหลือหน่อยนะไปไพ่หน่อยเนาะ
ดูนะคะเห็นพี่มีนาเล่นทรายก็อยากจะเล่นด้วย
เหลือหน่อยนะฮะ
เอาเอาได้จังหวะทีนี้ อ้วนห้องเซกัน
เอานอนลงเนี่ย เอา
เฮ้ย
เอา นอนลงนอนลง
<laughs> อยากออกมาเล่นทรายเนาะคนหาทางมุดออกอยู่แหม
นอนลงเนี่ยนอนลงเลยเนี่ยนอนลง เอามีชายแน่อาบน้ำแล้วเก็บเกี่ยวเลยละ
นี่แหละค่ะโอ้ยปิดกบปิดไง เอาเลยเอาเลย
เนี่ยมันดีออกมาจัง ออกมาดีกว่า
ดูนะคะอาบน้ำเสร็จก็ออกมาเล่นทราย โอ้มนอกโลกอืมเห็นออกโลกประเทศนี้เอา
พุทธมัน
เอา
จะมาอาบน้ำแบบแก
อุ้ย เบิ่งเพิ่น โอ้ยเห็นแตะหน่วยตาเฮ็ดพอกอกอยู่
คิดน้องแห้งเด้อลูกเด้อเอาคอกเลยฮึดฮึดฮึด
เอาเอา
มาพี่ถอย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 เอาคอกไปถอยฮึ
ตุลามาแต่เมีย
มา มันถอย ได้แล้ว
เอ้ยมนอกโลกอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
อาบน้ำเสร็จนะคะ
เอา เอาคนน้ำมัน
โอ้ยเมียปิดประตูลัด <laughs> นี่นี่แม่เอิ้นเขาคอกทั้งสองแล้วไปทำแม่
ไปเขาคอกไปลูกไปพอแล้ว
แม่เอิ้นทั้งสองแล้วนะ
ไป ไปเวลาเซิร์ฟไหม
แม่แม่แม่ส่งสัญญาณเอิ้นแล้ว พี่ถอยหลังเขาแล้วน้องบ่ยอมเขา
เออ ออกออก ไปแล้วไป
นี่นะคะ แม่วันดีเรียกครั้งเดียวพี่มีนาเข้าคอกเลย แต่ตัวเล็กไม่ยอมเข้าเลย
เออผมก็เป็นรักด้วย
โอ้เมียส่งสัญญาณมาให้เขาคอกพี่มีนาถอยหลังเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่มีนาคือเสือฟังแม่แท้
ไป
ตัวหน่อยเพื่ออยากเขา
เขาหลินแน่เนาะเอาอยากหลินที่ไหน
งอกำลังสิเล่นแม่ผัดมาเอิญเขาคอกเนาะ เอาเอาเอา เขาคอกมาได้คือเป็นแนวนี้ทั้งสีทั้งนองเนาะนี่ โอ้มนออกโลก
เอาเอา
ดูนะคะ
ดินเต็มหัวเลยรถเลย
แม่วันดีส่งสัญญาณให้เข้าคอกทีเดียวพี่มีนาถอยหลังเข้าคอกเลย เอามือนี่เขาคอกง่ายคัก
มา มา เออกูเด้อ
โอ้ยมือนี้แม่แม่เอิ้นเขาคอกเงียบทั้งสอง
ให้อะไรอย่างเลย
ดูนะคะ พี่มีนาสิไปเล่นหยังฟังนั้น
ขังขัง พุทธมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันนี้คือหาวทั้งสองเถอะเนาะ เอาเอาพากันยางทัว <laughs> ป้าน้องหาวแล้วพี่มีนา วันนี้แม่วันดีไม่ให้ออกไปเล่นทรายนะคะเรียกพี่มีนาครั้งเดียว พี่มีนาถอยหลังจากเลยกลับเขาคอกเลย <laughs> เป็นอกโลก ตุลาตุลาเกตพอกวอกเป็นอกโลกอยู่ไหมเห็นเบิ่ง หน้าตาเพิ่นนี่เนาะเฮ็ดพอกวอกอยู่ใส่เบิ่ง เอ้ย ชุบแป้งทอด ช่างหน่อยชุบแป้งทอด โอ้โห อาบแป้งย่างดี <laughs> อาบไส้ ดันน้องไปสาย
ทางขยะมาครับ
ดูนะคะตุลา โอ้ยขาน้อยๆเพิ่น
รถมัน
เบิ่งท่ายืนกินหญ้า
ละมาละ คุณเยอะๆถ้าผมจะได้เอาเงินนี้แล้วนอนวันนี้ละเอาไปที่รถ
ย้อนขาบ้างไว้นี่ละเดี๋ยวหยิบเอาเอง
ไปนี้ละมันเดี๋ยวจะไปนะงั้นมันจะปวด เอาปัจจุบันเอา
เบิ่งขาหน่อยขาหน่อย แง่ดากกับแม่เฮา โอ้ยมื้อนี้วุ่นวายซะเหลือเกินนะตุลาหน่อย อยากเล่นทรายแม่ก็หามไว้ก่อนเนาะ กินเป็นบ่ ใส่เบิ่งปากหน่อยๆจ้าเอ๋กินเป็นบ่ หึ <laughs> เล่นทรายมนอกโลก โอ้ยเห็นแต่หน่วยตาเฮ็ดพอกๆอยู่
โอ้วันไงที่ได้คนได้กู
หึ เห็นแต่หน่วยตาเฮ็ดพอกๆอยู่
ปวดมา ปวดปวดกันเลย ปวดแล้ว
โอ้ยเบิ่งตัวหน่อยกินเป็นบ่เขาคอกได้เออเสียงดึง เบิ่งหน่วยตาแน่นั่นเฮ้อ ตาเอ๋ โอ้ยปากยำแหม เบิ่งปากยำยา กินเป็นละติ ฮะ กินเป็นละไปปากยำหน่อยๆนี่ เหนียงเพิ่นน่ะเฮ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตุลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ